สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเรื่องของดูดไขมันซ่อนแผลที่ขานะครับ
ค่ะ
คุณขวัญอายุ
อายุ 44ค่ะ
ที่ 44นะครับก็ ผืนน้ำหนักขึ้นมาหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาว่ามันลงขาเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อทำไมถึงเลือกดูดไขมันที่เป็นขาเป็นที่แรกอะครับ
เพราะว่าเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยค่ะ ส่วนอื่นอะขึ้นช้าแต่หลักๆที่ขึ้นไวที่สุดคือขาค่ะ
อืม
กินเท่าไหร่ก็ลงขาก่อน
ลงขาหมด
ใช่ค่ะ
เหมือนว่ามันหุ่นมันไม่ balance
ใช่แล้วพอเวลาเราพยายามลด ก็กลายเป็นขาส่วนที่ลดช้าที่สุดน้อยที่สุดหน้าแขนเนี่ยลงก่อน
อ่า อ่า
ขาคือไม่ลงเลยค่ะ
ก็คือจริงๆมันเป็นเหมือนกรรมพันธุ์เหมือนแต่ละคนเนี่ย อะไร fat distribution คือการที่ไขมันมันสะสมไม่เหมือนกันอย่างที่บางคนบอกเขาว่าบางคนเป็นหุ่นแอปเปิลหุ่นลูกแพรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ เนี่ยหุ่นลูกแพรนี่แหละคืออย่างนี้เลยก็คือมันลงขาขาใหญ่บางทีก็ไม่ได้อ้วนนะตามตัวไม่ได้อ้วนหลายๆคนคือแขนแขนท้องตัวไม่ได้ใหญ่แต่ว่าเหมือนไปลงที่ขาเหมือนก็ใส่ชุดอะไรก็แบบอ้าวชุด
ค่ะ ค่ะ ติด <chuckles>
ขาใหญ่แต่ว่าข้างบนตัวเล็กอย่างเงี้ยนะครับก็
ใช่ค่ะใช่
ดูดไขมันนี่ช่วยเนาะเพราะบางทีนี่เขาก็ทำทรีทเมนต์ฉีดสลาย fat อะไรพวกนี้บางทีคือถ้าไขมันมันเยอะมากจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ลดหรอกวิธีพวกนั้นอาจจะแบบ สำหรับคนกลัวเนาะแต่ว่าลองก่อนก็ได้แต่ถ้าคิดว่ามันไม่ได้ผลแล้วก็ใช้วิธีที่มาตรฐานดีที่สุดก็คือดูดไขมัน
ไม่เคย
นะครับ ก็เราใช้ การดูดไขมันขาเนี่ยจริงๆแล้วถือว่ายากกว่าท้องยากกว่าแขน
อืม
เป็นการดูดไขมันที่ค่อนข้างซับซ้อนที่สุดในร่างกายนั่นแหละ คือจริงๆแล้วบางคนคิดว่าเหมือนท้องจะยากนะแต่จริงๆแล้ว คือขาเนี่ยมันจะเหมือนมันมีความเรียวที่มันไม่เหมือนกันอะความหนาของไขมันอะลองดูสิว่าตรงต้นขากับตรงเข่าอะ
ค่ะ
ความหนาของไขมันมันจะไม่เหมือนกันมันจะต้องค่อยๆแบบค่อยๆเรียวลงมาถูกไหมครับเพราะว่า
ใช่
มันจะต้องเหมือนเป็นการแกะสลักอะคือเรียกว่ามันเป็นงานฝีมือมากกว่าขาเนี่ย
ศิล เป็นงานศิลปะ
ใช่ๆก็คือถ้าสมมติว่าหมอที่ไม่ได้แบบ เป็นหมอเฉพาะทางหรือว่าหมอที่ทำด้านนี้โดยตรงเนี่ยนะครับก็ ถ้าแบบมือใหม่หัดทำคืออาจจะดูดไปแล้วก็มีปัญหาว่ามันไม่ค่อยเรียบหรอกกลายเป็นว่าขรุขระขรุขระหรือว่ามันกลายเป็นตรงไปหมดเลยกลายเป็นแท่งอย่างเงี้ยซึ่งขาจริงๆเราขาคนเราไม่ใช่เป็นแท่งตะเกียบนะขามันต้องแบบค่อยๆไล่จากบนลงมาล่างมันเหมือนมันสอบลงมาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ใช่
ตรงเข่าเนี่ยเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่หลายๆคนมีก็คือเข่ามันจะแบบปูดเป็นก้อนเพราะฉะนั้นการดูดไขมันที่ขาเนี่ยแนะนำว่าต้องดูดแบบเทคนิคแบบ360องศาดูดให้รอบ มีก้นก็ต้องดูดตรงก้นมีตรงเข่าก็ต้องดูดตรงเข่าอันนี้คือเป็นจุดตายที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยไม่ไม่ไม่หรือบางทีเนี่ยเขา หลายๆคนคือหลายๆที่เนี่ย แบบอะมีงบเท่าไหร่อยากดูดเท่าไหร่ก็ตรงไหนมันเกิน ส่วนใหญ่ที่มันเกินจุดแรกมันก็คือต้นขาที่มันเบียดกันอยู่ตรงด้านในตรงขาด้านบน
ใช่ ขาด้านในอืม
ขาด้านนอกที่มันผายออกมา คือสามารถดูดได้ไหมแค่นั้นหมอว่าดูดได้แต่มันหมดไหมล่ะครับมันก็ดูดถ้าดูดแค่ด้านในกับด้านนอก ถือว่าได้ไปประมาณสัก 40% 30-40% เนาะทำได้ไหมทำได้แต่ว่าหมดไหมอ่ะก็ไม่หมดนะครับ
อืม
ถ้าทำทั้งทีแล้วให้ได้ผล อย่างเคสนี้ก็คือ ลดลงไปประมาณ10 เซนเลย 10 เซนจาก60ก็เหลือ50อ่ะขานะครับรอบขาเนาะก็คือเทคนิคหนึ่งก็คือซ่อนแผลการเจาะจุดที่ดีนี่คือเทคนิคเกาหลีนี่คือซ่อนแผลเนาะเนี่ยยืนยันใช่ไหมครับว่าเราไม่มีแผลจริงๆเลยครับ
50 ใช่ค่ะ ยืนยัน ไม่เห็นเลยค่ะ
เพราะว่าดูดังที่เขาก็แบบ ดูดแบบไม่ซ่อนมันก็จะมีแผล่จุดจุดจุด
ใช ใช่ค่ะบางทีก็เห็นแบบกลางขาอะไรอย่างงี้ค่ะก็เลย
เดี๋ยวไม่ก็ด้านข้างใช่ไหมครับข้างก็จะอยู่ข้างขาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ก็จะเห็นชัด
แต่ว่าของเราไม่มี
ไม่มีค่ะใช่
แน่นอนเพราะเรามันซ่อนอยู่ในบิกินี่เลยไม่ใช่แค่ขาตรงข้อพับนะบางคนก็บอกว่าบางทีเขาก็หลอกเราว่าซ่อนก็คืออยู่ด้านตรง ขาพับแล้วแต่พอใส่ชุดที่มันเว้าสูงขึ้นไปมันก็ยังเห็นอยู่ดี
อืม ใช่ค่ะ
นะอันนี้มันอยู่ในบิกินี่เลยเนาะแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ก้นก็อยู่ตรงรอยพับก้นเพราะฉะนั้นมันซ่อนหมด
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วตรงเข่าก็เป็นแค่ตรงรอยพับเข่าแค่นั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นหนึ่งคือต้องซ่อนแผลสองก็คือเราดูดแบบหมด360องศาจริงๆไม่งั้นเราไม่ได้ดูดได้มา3ลิตรกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไขมันล้วนๆนะแต่ถ้าบวกรวมรวมน้ำเกลือมันก็ต้องออกมา5 ลิตรกว่า
5 ลิตรกว่าใช่ค่ะ
ใช่ซึ่งเขาเรียกว่าเทคนิคแบบ mega liposuction ก็คือการดูดแบบเต็มที่เนาะอันเนี้ยต้องแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแหละศัลยแพทย์ตกแต่งเพราะว่าถ้าบางทีเขาแบบดูดกัน
อืม
บางที่เขาก็บอกว่าให้หายไวๆแล้วกันก็คือจะดูดน้อยๆ
จริงนะ
บางที่ไม่ให้ดมยาด้วยเนาะแค่ให้ฉีดยาชาหรือว่าเล่นมือถือไปก็
อืม ใช่
ดูดไปอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ไลฟ์ไปดูดไป
ไลฟ์ไปดูดไปคุยไปดูดกันไปอะไรอย่างเงี้ยคือ ทำได้ไหมถามว่าทำได้ทำได้แต่หนึ่งคือมันไม่เรียบหรอกต่อถ้าการที่เราไม่สลบไม่หลับเนี่ยมันก็จะมีความเจ็บเนาะก็จะทำให้ดูดได้น้อยลงแบบเหลือสัก1
อืม
ใน 4แค่นั้นเอง
อืม
ดูดได้นิดๆหน่อยๆอย่างที่บอกก็คือขาที่เบียดกันเอาแค่นั้นออกหรือว่าด้านนอกแต่อีก 40% 50อีก 50-60% อ่ะก็ไม่ได้เอาออกเพราะขาหน้าขาด้านหน้ากับขาด้านหลังจริงๆแล้วมันทำให้ขาเล็กลงได้แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องหลับเพราะว่ามันเป็นไขมันที่เหนียว ไขมันมันเหนียวไม่เท่ากันนะด้านหน้ากับด้านข้างเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องใช้แพทย์ที่เป็นเฉพาะทางเนี่ยบอกว่าต้องเป็นหมอเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งแล้วก็มีความชำนาญด้านนี้โดยตรงนะครับแล้วก็ การดูดก็ต้องบอกแล้ว360องศาดูดให้ครบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีการแบบตรวจติดตามด้วยเนาะเป็นยังไงครับเราหลังทำเรามีพักฟื้นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ใช่ เออก็ขวัญก็จะพักฟื้นนอนอยู่บ้านนะคะแล้วก็มาตามที่คุณหมอนัดอาทิตย์แรกคือมาทุกวัน
คือทุกวันทุกวันก็คือจริงๆแล้วอยู่กรุงเทพอยู่แล้วก็เลยไม่มีปัญหา
มาทุกวัน ใช่ ใช่
แต่ใครที่อยู่กรุงเทพแบบชานเมืองไกลๆบางครั้งเนี่ยเขาก็บอกว่าเดินทางมันยากรถมันติดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แนะนำให้มาอยู่ใกล้ๆคลินิก
ใกล้ๆดีกว่าใช่
จองโรงแรมอะไรไว้อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าต้องทำแผลทุกวันคือหลายๆที่เนี่ยเขาประมาณว่าไม่เป็นไรทำแผลเองก็ได้น้ำเกลือเดี๋ยวมันก็หยุดเลยคือจริงๆอะมันจะหยุดก็ประมาณ
ใช่ ใช่
4-5 วันนู่นนะ แล้วช่วงแรกอะทำแผลเองอะมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
อืม
ทำแผลไม่ดีนี่ก็ติดเชื้อเนาะหมอก็เลยไม่แนะนำว่าไม่ควรทำแผลเอง
ค่ะ ไม่เคยทำเอง
ส่วนไปทำบางโรงพยาบาลเขาก็ไม่รับด้วยนะเพราะว่าเขาบอกว่าโอ้เดี๋ยวเขาแบบเกิดติดเชื้อขึ้นมามันเจอเยอะติดเชื้อหลังไอ้ดูดไขมันเนี่ย
อืม อืม
มันเจอเยอะแล้วหลายหลายๆที่หลายหลายโรงพยาบาลเขาก็เลยไม่รับทำให้หลายๆอนามัยหรือคลินิกเขาก็ไม่รับ
แน่นอน
ฉะนั้นที่เนี่ยเอาเป็นว่าทำแผลที่คลินิก ก็มาทุกวันหลังหลังครับ
ใช่ค่ะ สะดวกกว่าแล้วก็มั่นใจกว่าด้วย <chuckles> ปลอดภัยใช่
คือปลอดภัยเนาะพยาบาลเราอะดูแลให้ตลอด
ใช่ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอักเสบมีน้ำคั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันจะมีน้ำเหลืองคั่งอยู่บางจุดที่มันต้องเจาะหรือว่าต้องเดรนอย่างเงี้ยนะครับหมอก็จะได้จัดการให้เลยเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็ขอหรือว่าอยู่โซนที่ไกลๆก็มาอยู่พักในกรุงเทพ
ดีกว่า
สัก5-6 วันในช่วงแรกๆเนี่ยให้พยาบาลเราทำให้ซึ่งก็ฟรี
ใช่ ฟรีใช่ค่ะ
<laughs> ฟรีนะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายมันรวมอยู่ในแพ็กเกจผ่าตัดนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ขวัญชอบคือที่เวลาทำแล้วแผลเราจะมีการระบมวันแรกๆการใส่ชุดกระชับถอดชุดกระชับเองเนี่ยมันจะยากมากๆอะค่ะถ้าเกิดว่าเรามาที่เนี่ยมีน้องพยาบาลอะเขาช่วยถอดช่วยใส่แล้วก็สะดวกแล้วง่ายมากเราก็จะไม่ค่อยเจ็บอะค่ะ
เพราะว่าช่วงแรกมันระบมอยู่การที่แบบถอดใส่ชุดกระชับบางทีแบบถอดมันชุดมันก็แน่นอยู่เนาะบวกกับความบวม
ใช่ ถอดใช่ อืม แน่นใช่ <chuckles>
นั่นแหละช่วง2-3
ใช่
วันแรกเนี่ยนะก็จะมีพยาบาลเขาช่วยใส่
ใช่ ช่วยใส่ค่ะดีดีมากๆเลยตรงนี้
ใส่ คือบางทีใส่ในท่ายืนเนี่ยตรงขาเนี่ยมันมีปัญหาว่าพอเราดึงลงเร็วเนี่ยมันหน้ามืดวูบเพราะความดัน่มันตกเร็วได้
อืม ใช ใช่
เออเพราะฉะนั้นถ้ามีคนช่วยเราก็จะง่ายกว่านะครับ
ง่ายกว่าค่ะใช่ค่ะ
ที่นี่ก็ดูแลให้ครบวงจร แล้วก็เห็นผลจริงเนาะเพราะว่า
อืม
นี่ผ่านมา6-7 เดือนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขาก็ลดลงไปจาก60เหลือ50 เซนสองข้างเนี่ยนะครับ
50 ค่ะ
อ๋อแล้วโดนดูดเนี่ยดูดตั้งแต่ตรงก้นมาจนถึงเข่าเพราะฉะนั้นมันก็ได้ทรงที่แบบเรียว
เรียวค่ะ
กันดีครับก็
ใช่
ถือว่าเป็นการได้ผลลัพธ์ที่ดีเนาะ
ใช่ค่ะดีใช่คือทรงเป็นแบบธรรมชาติอะค่ะไปดูแล้วเป็นธรรมชาติ
ไขมันที่ได้3
ใช่
ลิตรเกือบ4 ลิตรเนี่ยนะครับโดเอาแต่ไขมันไม่รวมน้ำเกลือแล้วก็
ใช่
น้ำหนักเป็นยังไงครับ
เอ่น้ำหนักขวัญจะลงไปตอนนั้นลงไปประมาณเกือบ2 โลอะค่ะ
คือเราไม่ได้ ที่ดูดไขมันเพื่อลดสัดส่วน <laughs> ไม่ใช่เพื่อลดน้ำหนัก
ใช่ไม่ใช่ ใช่
น้ำหนักมัน
มีคนยังเข้าใจผิดนะคะคุณหมอ
มันเพื่อจะการ
ไม่ไม่
คิดว่าจะลดความอ้วนด้วยการดูดไขมันไงไม่มันไม่ดูดไขมันมันไม่ใช่ลดความอ้วน
ไม่ใช่ความอ้วน
ใช่มันเป็นการลดเฉพาะจุดแต่ถ้าคิดว่าจะลดทั้งตัวน่ะจริงๆเราไปลดน้ำหนักวิธีอื่นเช่นไอ้กินยาควบคุมหรือว่าเรารัดกระเพาะกลืนบอลลูนอะไรอย่างนั้นอย่างนั้นจะอาจจะ
ใช่ อืม ใช่ค่ะใช่คือน้ำหนักลดไม่เยอะ
ได้ ได้มากกว่า แต่อันเนี้ยมันลดไม่ได้เยอะแต่สัดส่วนนะมันเปลี่ยน
ใช่แต่สัดส่วนคือชัดเจน
ชัด10เซนนี่เปลี่ยนชัดเจนดูจากรูปก่อนหลังคือ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ชัดเจนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าก
คือใส่กางเกงนี่คือเห็นชัดเลยว่าเมื่อก่อนจะติด
็
<laughs> ตอนนี้คือใส่สบายขึ้นเวลาเดินก็สบายขาไม่เบียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแล้วผลนี้เราเห็นชัดมาตั้งแต่ช่วง
ตั้งแต่ วันแรกก็เห็นชัดแล้วอะค่ะ
อ่า
ใช่
เพราะว่าลงไป10เซนก็ต้องเห็นนะแต่ว่ามันอาจจะหลังจาก2
ใช่
3 4วันก็จะเริ่มบวมก่อนแล้วก็
เริ่มบวมขึ้นมานิดนึงใช่
ค่อยๆยุบมาอีกทีนึง
แล้วก็อีกใช่ค่ะ
ก็ถ้าการดูแลที่ดีก็ทำให้ยุบเร็วแล้วก็ไม่เป็นคลื่นเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้แผลที่ดีแล้วก็
ใช่
ทรงมันก็จะดีไม่มีพังผืดเกาะอย่างนี้นะครับ
ดีขึ้น ใช่ค่ะใช่
สรุปก็คือได้ผลที่ดีมากนะครับ
ดีมากค่ะก็มีแต่คนทักว่าแบบโอ้ขาเล็กลงเยอะดูดีขึ้น
แล้วก็ทำ การที่ไม่มีแผลเป็นแบบซ่อนแผลเทคนิค่ซ่อนแผลเหมือนที่หมอไปเรียนที่เกาหลีเนี่ยก็ข้อดีก็คือไม่มีแผลที่ขา
ใช ใช่
สามารถที่ประมาณสัก3สัปดาห์รอยช้ำหายเนี่ยก็สามารถใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าเป็นเดรส
ใช่ค่ะใช่
สั้นๆอย่างนี้ได้
ได้เลย
ได้เลยเนาะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปใช้เทคนิคเดิมๆก็คือเจาะไปหมดเลยอยากได้ไขมันเยอะๆก็เจาะเข้าไปมันก็จะถึงแม้ขาจะเล็กแต่ก็กลายเป็นว่ามันไม่สามารถจะโชว์ได้เนาะเพราะว่าคนเอเชียเนี่ยแผลมันเป็นแผลเป็นเนี่ยมันเป็นนาน
ตรงไหน ค่ะจุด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 ก็ไม่ <laughs> ใช่
แค่บอกบางทีเขาบอกว่าแค่รอยปากกาเองคนแต่ว่าปากกาของเขาเนี่ยนานๆมันแบบคนเอเชียเนี่ยเป็นแผลเป็นทีเนี่ยโอ้โห3 ปี4 ปีมันก็ยังอยู่
ใช่ ยัง
ใช่แต่ว่าถ้าเราซ่อนแผลตรงนี้ก็จะหมดปัญหาไปนะครับ โอเคอันนี้ก็ได้รับผลที่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วถ้ายังไงมีจุดอื่นต่อแล้วถ้าเราควบคุมน้ำหนักให้ดีเนี่ยแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดใช่แต่ถ้ามันยังมีเหลือส่วนอื่นเราก็มาดูดเก็บไขมันส่วนอื่นต่อเนาะ
ยังเป็น อืมค่ะ
โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ